สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรียนภาษาจีน Day สอง กับพิมพ์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพิมพ์จะมาต่อในเรื่องของพยัญชนะในภาษาจีน ครั้งที่แล้วเราก็ได้ท่องปัวพัวมัวฟัวเตอเธอเนอเลอเกือเครือเฮอไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนให้จบเลยค่ะทุกคนสู้ไปพร้อมกันนะ ค่อยๆนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะคะ ต่อจากนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูอีอ่า Day หนึ่งก็สามารถกลับไปดูหน้าพิมพ์ได้เลยนะ อ่ะ ตัวนี้ก็คือตัวชีทำเอาฟันบนชิดฟันล่างชีชีอ่าชีแทนด้วยชอช้าง ในภาษาไทย就是ชีอ่าโชอีชีอ่าตัวนี้คือตัวชีอ่าเขียนเหมือนตัว Q เลยค่ะ อันนี้เขียนเหมือนตัว Q ทั่วไปเลย就是ชีแทนด้วยชอช้างอ่าต่อไป ต่อไปคำว่า C ตัวนี้คือตัว C C แทนด้วยซอโซ่ทำปากให้มันเหมือนยิ้มอะ C อ่าเขียนเหมือนตัว X ได้เลยซอ E C แทนด้วยซอโซ่คำนี้คำว่า C in sin คำว่า sin แปลว่า หัวใจอ่า就是 sin ต่อไป G อ๋อพิมพ์ลืมคำว่า G G คือตัวแรก G ตัวนี้คือจอ E G แทนด้วยจอจานนะคะอ่าแทนด้วยจอจาน ตัวนี้อ่านว่าจอ E G เลยก็คือแปลว่า x x x 就是 G โอเค อ่ะ มันก็จะมีสระ e สามตัวก็คือจะเป็น G ใช่ไหม G G C C อ่า G C C อันนี้ไม่ยากค่ะ อันนี้ไม่ยาก แต่ตัวยากจะเป็นตัวนี้ก็คือ ตัว จืชื่อซอ่าจืชื่อชื่ออันนี้มันจะแอบยากนิดนึง มันจะมีทั้งจืชื่อชื่อแล้วก็จืชื่อซอ่า มันไม่ มันไม่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีความคล้าย แต่แค่มันต้องม้วนลิ้นกับไม่ม้วนลิ้น อ่ะเดี๋ยวมาดูที่มันต้องม้วนลิ้นก่อน ถ้ามีตัว H แบบนี้ทุกคนจำไว้เลยว่ามันต้องม้วนลิ้น อันเนี้ยจะมันจะแทนด้วยจอจานรอเรือในภาษาไทย อ่านว่าจืทุกคนทำปากจูนะ แล้วก็ม้วนลิ้น แล้วก็ให้เสียงออกมาจากข้างในเป็นจืจือ่าพิมพ์ม้วนลิ้นนะจือ่าจืแทนด้วยจอจานรอเรือ เขียนเหมือนภาษาอังกฤษเลยก็คือตัว Z กับตัว H เป็นจืแทนด้วยจอจานรอเรือตัวนี้对อ่ะ第第二呢第二就是อันนี้แทนด้วยชอช้างรอเรือเหมือนกัน ก็คือม้วนลิ้นเหมือนเดิมทำปากจูเหมือนเดิมแต่ออกมาเป็นชื่อชื่ออ่าชื่อทำปากจูเลย ถ้ามันยากก็คือต้องทำปากจูแล้วก็ม้วนลิ้นเท่านั้น อันนี้อาจจะยากหน่อยจื้อชื่ออ่าจื้อชื่อแล้ว อันนี้แทนด้วยชอช้างรอเรือค่ะ อืม อันนี้จอจาน แล้วก็จอจานรอเรือชอช้างรอเรือ ต่อไปจะเป็นชื่อ อันนี้จะยากๆหน่อย แทนด้วยซอโซ่รอเรือ ก็คือคำว่าชื่อ อ่า ชื่อ เหมือนคำว่าคุณครูก็เหล่าชื่อ มันไม่ใช่เหล่าชื่อนะ มันไม่ใช่เหล่า เหล่าซื่อ มันไม่ใช่เหล่าชื่อ แต่มันจะแบบเหล่าชื่อ อ่า เหล่าชื่อ อ่า ประมาณนี้ ม้วนลิ้นด้วยนะ ตัวมันก็จะมีสามตัวที่ม้วนลิ้นนะ อ๋อ มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรือ อันนี้ก็คือตัวรือเลยค่ะ รือ รือ ม้วนลิ้นเหมือนกัน รือ ตัว อ่า ที่ม้วนลิ้นจะมี จือ ชื่อ ชื่อ รือ อันนี้บางทีพิมพ์ก็ออกเสียงผิดเหมือนกัน มันไม่ต้องเป๊ะ คนแค่เรารู้ว่า เออ ตัวนี้แทนด้วยจอจานรอเรือ ตัวนี้แทนด้วยชอช้างรอเรือ ก็ซอโซ่รอเรือ อ่ะ ต่อไป จือชื่อซือ แล้ว ต่อไปจะเป็น จื้อ ซือ ซือ อืม อันเนี้ยเราต้องทำฟันบนติดกับฟันล่าง แล้วให้ลิ้นน่ะไปแตะที่หลังฟันล่าง แล้วให้ลมออกมา อันนี้สังเกตง่ายๆจะเป็นจอจานตัวเดียว แล้วก็สระอือเป็น จื้อ จื้อ เห็นไหม ลมมันจะออกทางช่องฟันน่ะ ตัวนี้ลมจะออกทางช่องฟันเป็น จื้อ จื้อ ลิ้นจะต้องอยู่ใต้ฟัน อ่า หลังฟันล่าง ใช่ จื้อแทนด้วยจอจาน ไม่มีรอเรือแล้วนะ ถ้าเฮดต้องเป็นรอเรือ แล้วก็ตัวนี้จะชื่อ อ่า ซือ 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 ก็คือแทนด้วยชอช้าง ส่วนตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายจะชื่อ ซือ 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 เหมือนคำว่าซื่อที่แปลว่าเสียทุกคน มันจะเป็นเสียงสี่ใช่ไหม ซื่อ ซือ ซือ ซื่อ อ่า 就是ซื่อ อืม อันนี้ก็คือ ซอโซ่กับสระอือเป็นซื่อ ซื่อ อ่า 对 อ่า มันจะมีคล้ายๆกันอยู่ประมาณเจ็ดตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ จื้อ ชื่อ ซื่อ รือ อ่า จื้อ ชื่อ ชื่อ รือ อ่า อันนี้จะเป็นมีรอเรือ ถ้ามีตัว h ก็คือแทนด้วยรอเรือ แต่ถ้าไม่มีตัว h ก็คือเป็นตัวเดียวเลย จื้อ ชื่อ ซื่อ จื้อ อ่า จื้อ ซื่อ ซื่อ ไม่มีรือ 对不起 โอเค แล้วก็สองตัวสุดท้ายจะเป็นพยัญชนะกึ่งสระค่ะทุกคน ก็คือตัว e กับตัว u อันเนี้ยแทนด้วยตัว e ตัวนี้แทนด้วยออ่างหรือยอยักษ์ เดี๋ยวพิมพ์ค่อยไปอธิบายกฎสระอีกรอบหนึ่ง ส่วน u ตัวนี้แทนด้วยวอแหวนหรือ มันจะมีวอแหวนหรือออ่าง ใช่ มันแล้วแต่มันจะมีกฎของมันอยู่นะ อันนี้ตัว e ตัว u สามารถเป็นได้ทั้งพยัญชนะและก็สระ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าพยัญชนะและสระเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เออ อ่ะเดี๋ยวพิมจะลองให้ทบทวนอีกครั้งนะคะ จะก่อนที่จะจบกันไป อ่ะ มาดูตัวแรกก่อน อ่ะ ตัวแรกจะชื่อ ปัว พัว มัว ฟัว เต เท เน เล เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จื ชื่อ ซือ ยูอันเนี้ยมันออกยากนิดนึง ขนาดพิมพ์บางครั้งก็ออกผิดเลย ถ้าพิมพ์ออกผิดพิมพ์ขอโทษ แต่ว่าถ้าในกฎจริงๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไป จื้อ ซือ ซืออ่า แล้วก็ e u อ่า ทุกคนว่ายากไหมเนี่ย มันก็แทนด้วยอย่างนี้เลย ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จื้อ ชื่อ ชื่อ ยู ซือ ชือ ซือ อี อู เดี๋ยวพิมจะให้ดูนะ แถวนี้จะแทนด้วยสระอัว เอะ 对不起 อันนี้ก็คือจะแทนด้วยสระอัว หรือว่า อ ปัวพโมฟัว หรือปอพโมฟัวตกเคอี แล้วก็อันนี้จะแทนด้วยสระเออ เตอเทเนเลอ อ่า เบาๆ อันนี้ก็คือจะเป็นสระเออ เสียงจากลำคอ จีชีซี สระอี จื้อชื่อซือ สระอือ ใช่ไหม แต่ว่าต้องมีรอเรือด้วย แล้วก็จื้อชื่อซือ สระอือเหมือนกัน ไม่มีรอเรือ แบบสั้นๆ ลมผ่านฟัน แล้วก็ อี อู เป็นพยัญชนะกึ่งสระ ก็จะประมาณนี้ เรียนภาษาจีน Day สอง นะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้ Day สาม นะคะ บ๊ายบาย